ไรอัลดังไกลถึงญี่ปุ่น กราบสวัสดีครับ FC บ่าวโด่งคนมักหมอลำนะครับ FC อ้ายโด่งเอื้อยศรี รวมไปถึง FC น้องไรอัลและทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปนี้ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเฉกเช่นเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดใจ กดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับ พูดไปยิ้มไป เพราะมันมีแต่เรื่องราวแห่งความประทับใจ มีแต่เรื่องราวดีๆ ที่อยากนำเสนอในคลิปนี้นะครับ เฉกเช่น เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ที่ร้านโอยัวนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวของคนญี่ปุ่นกับน้องไรอัลกาจบัณฑิตนั่นเองนะครับ หลายท่านหลายคนอาจจะได้เห็นแล้วนะครับ แต่ท่านใดยังไม่ได้เห็นนะครับ ยังไม่ได้ยินนะครับ ไปติดตามชมติดตามฟังได้ที่ช่องคุณต้นกิตติเชษฐ์นะครับ ต้องขออนุญาตและกราบขอบพระคุณคุณต้นกิตติเชษฐ์ไว้ ณ ที่แห่งนี้นะครับ ที่ได้นำรูปภาพนะครับ บางส่วนบางตอนมาเป็นส่วนประกอบในคลิปของเรานะครับ ซึ่งน้องไรอัล ณ ตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่า น้องไรอัลมี FC ทั่วทุกมุมโลกอย่างแท้จริงนะครับ และล่าสุดชาวญี่ปุ่นนะครับ ได้มาขอถ่ายรูปกับน้อง ซึ่งเขาเป็นนักท่องเที่ยว และนะครับโชคดีมากๆ นะครับ ที่ได้มาพบมาเจอน้องไรอัลที่งานปิดร้านโอยัวนั่นเองเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งชาวญี่ปุ่นนะครับกลุ่มนี้นะครับ ได้เคยเห็นน้องไรอัลและนะครับได้เข้าไปดูคลิปของน้องไรอัลนั่นเองนะครับ และวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆ ถือว่าโชคดีมากๆ ที่ได้มาพบมาเจอน้องไรอัลที่ร้านโอยัวและได้เข้ามาถ่ายรูปกับน้องด้วยความน่ารักนะครับ น้องไรอัลก็ด้วยความน่ารักเป็นกันเองนะครับ กับชาวญี่ปุ่นกลุ่มนี้นะครับ หวังว่ากลับไปภาพเหล่านี้จะติดตาตรึงใจของทุกๆ ท่านทุกๆ คนตลอดไปนะครับ และจะมาเป็น FC น้องไรอัลแบบเต็มตัวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่บอกว่าไม่รู้จักน้องไรอัล นี่คือต้องคิดหนักหน่อยนะครับ เพราะว่านะครับขนาดชาวญี่ปุ่นนะครับที่อยู่ต่างประเทศเขายังรู้จักน้องไรอัลเลยนะครับ และนะครับยังมาได้ถ่ายรูปกับน้องไรอัลอีกนะครับ ซึ่งเราเห็นแล้วดีใจนะครับ ภูมิใจนะครับ ที่มีคนรู้จักน้องไรอัลเยอะมากขึ้นในทุกๆ วัน เมื่อวานนี้นะครับน้องไรอัลก็มี FC ใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ FC ใหม่ๆ หลายท่านหลายคนนะครับได้พูดถึงน้องไรอัล บอกว่าน้องไรอัลนะครับตัวจริงน่ารักมาก น่ารักกว่าในทีวีเยอะเลย ร้องเพลงก็เพราะนะครับ และนะครับอนาคตข้างหน้าจะฝากมาลัยออนไลน์ไปให้น้องไรอัลนะครับ เป็นคำพูดที่เราได้ยินแล้วได้ฟังแล้วสุดจะประทับใจนะครับ น้องไรอัลจะมี FC ใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆ ครั้งในทุกๆ งานนะครับ นี่ขนาดว่าเป็นงานปิดนะครับ แต่ทางร้านไม่ได้ปิดร้านนะครับ จึงทำให้นะครับ ผู้คนที่เข้ามาชิมอาหารในร้านนี้ เข้ามาทานอาหารในร้านนี้นะครับ โอยั๊วะเมืองโบราณเมื่อวานนี้ครับ ได้รับชมรับฟังนะครับ เพลงที่น้องไรอัลร้องเพราะๆ นะครับ ทานข้าวไปด้วย ฟังเพลงไปด้วย ด้วยความเพลิดเพลิน ถือว่าเป็นกำไรที่สุดของคนที่มาทานอาหารในร้านนี้ในเมื่อวานนี้นะครับ แขกที่มาทานอาหารในร้านเมื่อวานนี้นะครับ ก็ได้มาขอถ่ายรูปกับน้องไรอัลนะครับ ด้วยความน่ารัก ด้วยความเอ็นดูนะครับ ได้ยินเรื่องราวเหล่านี้มาแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง แสดงความคิดเห็นมาในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปได้นะครับ คลิปนี้กิริยาใดวาจาไหนที่ผมกล่าวไปแล้วไม่ถูกไม่ควรไม่สุภาพ ต้องประทานอภัยไว้ ณ ที่แห่งนี้นะครับ ไม่มีเจตนาใดๆ ไม่ดี มีแต่เรื่องราวประทับใจ มีแต่เรื่องราวดีๆ อยากนำเสนอแบบนี้ตลอดไป